ไม่สืบสานก็สาบสูญครับสวัสดีครับอยู่กับผมเปาสายบันเทิงครับวันนี้ก็มาสูบปลานะครับมาอนุรักษ์การหาอยู่หากินของคนอีสานครับวันนี้ก็มากับพี่เต๋าวัยรุ่นสเรนและพี่โกเมนกีตาร์มือซ้ายและพี่บิ๊กสุรินทร์ครับความเดิมจากตอนที่แล้วอาจารย์บิ๊กสุรินทร์ได้เหมาสระนะครับ 1,500 พากันยกกระชังก็ยกได้นิดเดียวครับแล้วปลาตื่นวันนี้ก็ไม่ยอมครับเอาสูบมาลงเพื่อที่จะสูบปลาเลยครับหลังจากเราสูบปลาสระที่เหมาแล้วก็หากับข้าวกันแล้วครับวันนี้ก็มาสูบปลาสระธรรมชาติครับก็มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้ปลาไปต้มไปแกงกินหรือเปล่าครับวันนี้คลิปนี้ผมก็จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับได้พูดคุยสนุกสนานหยอกล้อจับปลาสนุกสนานและวันนี้ผมพาลูกชายมาด้วยครับให้เขามาเรียนรู้หรือว่าการใช้ชีวิตแบบบ้านๆเซาะกราวนี่ครับพาลูกชายห่างจากโทรศัพท์บ้างครับคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ใครคิดถึงบ้านครับมาครับมาลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะได้ปลาเยอะหรือเปล่าครับวันนี้ไปลุ้นไปด้วยกันเลยครับพี่น้อง
สาวได้มาทักพี่มักถูกหักอกแต่งตัวมาซอโซกระปรกน้องเลยได้ซบอกหนุ่มขาว ตัวพี่มันดำทำแต่นากีไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้ากว่าหนุ่มกรุง ก็ได้แต่รอ รอรอ ก็ได้แต่รอ รอ รอดีดกีตาร์ร้องเพลงรอสีซอให้เพื่อนฟัง เชเช
ไม่ปันรถเน้น ไงครับเบา
เฮ้ยมันถ่ายไม่ติด
ยามเย็นลมโชยพัดโบกโบยลายเอาไว้
อะไรครับ
อากันลอกขเมรสรกราวขนาดนักพูดตกขเมรเห็นชัดรอเรือมันพัดยามหายเกิน
ปลาแบบ
แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหากใครเกิน ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับ
หายใจหายใจหายใจ
ตัวพี่มันดำทำเต้นนากีไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้ากว่าหนุ่มกรุง ก็ได้แต่รอ รอ รอ ก็ได้แต่รอ รอ รอ ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ
เอาครับแหล่งรัสเซีย
สีซอให้เพื่อนฟัง
การที่
ก็ได้แต่รอรอรอ
ได้ครับ
ก็ได้แต่รอรอ
อะไร
รอดีดกีตาร์ร้องเพลงรอโอ้
ให้บ่
สีซอให้น้องฟัง
โดนบ่
สรุปแล้วมาโบนะ ไอ้หนุ่มเสระกราวก็แบบนี้แหละครับ
ขึ้นมาหายใจโอเค
กวาดมาเลยกวาดมาเลย ไล่มันเลยไล่มันเป็นมุมนู่นเลย
ไป เนี่ย ท่อนมันลอยมาแล้วตีไปนะ
ช่อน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 นี
เย่้เอา นี่อยู่แถวนี้แหละ
ปลาดุกไซสวย
เมื่อกี้มันเข้ารังตูดโอ้
ไซต้มไซเลี้ยง
โกนเนี่ย
หายไปแล้ว
มีแต่ลูกมันเลย
เอว
ใส่เลี้ยง ตามยังได้เลยลุงวิทย์
เอ้ยโอ้นี่ไอ้นี่
รามได้เฉยเลยเรา
จะไม่ได้
ปลาอะไรลูกปลาช่อน
รามไม่ได้แล้วเพแล้ว มุโทตรงนู้
โน่
เร็วเถอะวะ ตรงนี้เอง
โอ้ เคยอยู่กับมันบ่พุดๆเนาะ ลาเนาะ นี่แหละ
แต่มันหลุดมาฝั่งนี้แล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอหัวมัน
เอา
กดโนติ
จะยังไงเนาะ
ถอยก่อนถอยก่อน ดีวงกว้าง น้ำไปแล้วไปยัง
เฮ้ยอยู่ตรงตูด
ใจเย็นเอา ระวังตูด จกบนตูดเอง ได้ปลาหมอก็มี
มันอยู่แถวนี้แล้วก็หาย
โอ้ได้หนึ่งตัวแล้ว ได้หนึ่งตัวแล้วนะ
ลุกขึ้นเท่านั้นแหละนี่
นี่เต๋าใจเย็นใจเย็น
ได้ไหมล่ะ
ได้ไหมครับ นี่ราไปเฉพาะยังเงินเดียวอันตรายเด้อยัดไปเฉพาะยังเงิน
มันกระเด็น ปลาช่อนเนาะ
ปลาช่อนเนาะ เทียงเก่งมันเลย ดุกดิพี่เต๋าเมื่อกี้นะแทงมือผมสองรอบแล้ว
นี่เดี๋ยวไป เตรียมนะ เตรียมนะเตรียมนะ
เอามา
เตรียมนะ ทุกคนล้อมผมไว้ ฮะ อันนี้มันอยู่นี่ไง
จะได้
ไปละ โอ้ ต้นใจสวยนะครับทุกคน
ถังนั่นเลยเอาใส่ถังนั่นเลย
มันยิ่งเละมันเริ่มมันนี่เอาโชว์ด้วย
มันเริ่มนั่นเลย สายสวยเนี่ยตัวนี้สวย สุด
เฮ้ย
นี่มาแล้ว มันอยู่ในท่อจริงด้วย ปลาดุกสวย ไซส์สวยเลยอ่ะ ไม่ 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 ไม่
คลิปก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนปลาที่เราหามาได้เราก็จะทำกับข้าวครับ รอดู EP หน้าครับ ส่วนปลาเหมาของตาบิ๊กก็ได้เยอะอยู่ครับ ประมาณ 300-400 ตัวเราก็เอาไปปล่อยไว้ครับ นั่นแหละครับ การหาอยู่หากินตามแบบฉบับวิถีวัยรุ่นเซาะกราวครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในป่ามีเห็ด อยู่บ้านนอกถ้าขยันหาก็ไม่มีวันอดครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ